เธอมีแฟนใหม่ จากไปไม่เคยเหลียวแล ลืมกันไปเลยดวงแด ลืมจอกลืมแหน ในลำประโด ลืมคอนที่นอนหลังเก่า ไม่เอาไม่มาเชื่อมโยง ลืมวันที่เคยขึ้นลง ลืมเรืออีโปง อยู่ในลำคลอง เธอมีรักใหม่ เปลี่ยนไปรักไม่มั่นคง เปลี่ยนใจไวจริงโฉมยง วัตถุประสงค์ ต้องการเงินทอง พี่จนเป็นคนกระจอก น้องบอกไม่ขอจับจอง ไม่เลือกมาเป็นคู่ครอง ยอมเป็นมือสอง ดีกว่าอยู่นา น้ำตาคุณค่าไม่มี ความดีไม่มีใครมอง ไม่รวยหมดสิทธิ์ครอบครอง จะเรียกจะร้องน้องคงไม่มา บุญทานที่เคยร่วมสร้าง เส้นทางที่ร่วมกันมา สิ้นแล้วบุญวาสนา ต่างคนต่างลา ทางใครทางมัน เธอคงมีสุข สนุกเพลิดเพลินเงินตรา ลืมคนที่อยู่ท้องนา ลืมปูลืมปลา เคยหากินกัน ขอให้ไปดีตลอด ปลอดภัยเถิดนะแจ่มจันทร์ อย่าทุกข์ อย่าโศก อย่าศัลย์ ให้รวยแล้วกันนะเถิดนะขวัญยืน น้ำตาคุณค่าไม่มี ความดีไม่มีใครมอง ไม่รวยหมดสิทธิ์ครอบครอง จะเรียกจะร้องน้องคงไม่มา บุญทานที่เคยร่วมสร้าง เส้นทางที่ร่วมกันมา สิ้นแล้วบุญวาสนา ต่างคนต่างลา ทางใครทางมัน เธอคงมีสุข สนุกเพลิดเพลินเงินตรา ลืมคนที่อยู่ท้องนา ลืมปูลืมปลา เคยหากินกัน ขอให้ไปดีตลอด ปลอดภัยเถิดนะแจ่มจันทร์ อย่าทุกข์ อย่าโศก อย่าศัลย์ ให้รวยแล้วกันนะเถิดนะขวัญยืน